สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมในรายการมิกกี้เกมเมอร์วันนี้จะมา ในเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ Alpha Build สามนะ คือแก้บั๊กเช่นเคยนะ ก็ไปดูเลยว่ามันแก้บั๊กอะไรบ้างนะ อ่า เข้าที่ Option ปรับก่อนนะ ไม่ใช่ผิดผิด อ่า นี่อ่ะ อ่า ปรับเหมือนเดิมนะ เข้าไปได้เหมือนเดิมดีกว่า สร้างเซิร์ฟใหม่นะเหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดด่วนเลยอ่ะ คือแก้บั๊กก็คือ น่าจะอันนี้มั้งถ้าผมเล่นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย มันบอกเลยว่า เร็วมาก นี่อ่ะอันบิวหนึ่งอ่ะบิวสองอ่ะ มันจะเร็วอะคือแก้บั๊กแค่นี้มั้ง กับอ่าตัวเลขนะ บิวสามนะ ก็คือไม่ได้แก้บั๊กอะไรนักหนาก็แค่แก้นิดหน่อยอะนะ แก้น้อยอะคือมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันแก้บั๊กอย่างเดียวเลยมัน อืมแต่มันไม่ยอมมีไอเทมเพิ่มมาใหม่เรื่อยๆถ้ามีไอเทมอย่างเช่น เรียกว่าอะไรแผ่นไอเนี้ยไม่ใช่แผนที่ดิ ม้าอย่างเงี้ยมีม้าเปล่าวะไม่ดู ม้าน่าจะไม่มีนะถ้าดูแล้วนะ น่าจะมีไอเทมเพิ่มมาม้าอย่างเงี้ยนะอ่า ก็ใครที่ยังไม่ได้กดตามมากดก็มีบั๊กแค่นี้แหละ เออแค่อืม ทางเกมเขาน่าจะปรับไอ้นี่ให้แล้วนะ เนี่ยในความไวอ่ะ เร็วมากบอกเลย ผมก็เลยต้องปรับนี่เลยนะ นี่มันได้ปกติเล่นง่ายขึ้นเลยก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยคลิปก็มีแค่นี้สั้นๆนะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดเลยฮะกดเลยฮะกดเลยอย่าลืมกดนะกด